กระทรวงคมนาคมสั่งการให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยตรวจสอบชั่วโมงบินของนักบินสายการบินนกแอร์ค่ะ หลังมีรายงานว่าขาดแคลนและก็ใช้งานนักบินหนักเกินไปนะคะ โดยให้ตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยภายหลังรับฟังรายงาน และติดตามความคืบหน้าแผนการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือน และการกำหนดมาตรการคุ้มครองผู้โดยสาร กรณีเที่ยวบินยกเลิกหรือล่าช้า โดยเปิดเผยว่าได้สั่งการให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.ดำเนินการ 5 ข้อค่ะ ได้แก่ให้กพท.นั้นเข้าไปตรวจสอบบันทึกชั่วโมงการบินของนักบินทุกคนในสายการบินนกแอร์ตามที่เป็นข่าวว่าขาดแคลนนักบินและใช้งานนักบินหนักเกินไป 2. ให้กพท.ขอข้อมูลจากสายการบินนกแอร์เพิ่มเติมในกรณีที่สายการบินนกแอร์ระบุว่านักบินละเลยการปฏิบัติหน้าที่หากพบว่าผิดจริงก็จะดำเนินการทางปกครองคือปรับ 50,000 บาทและเพิกถอนใบอนุญาต 3. ให้กพท.นั้นเข้าไปตรวจสอบระบบและผู้บริหารของสายการบินนกแอร์ให้เป็นไปตามระบบสากล 4. ให้กพท.นั้นทำหนังสือเวียนอีกครั้งว่าการยกเลิกเที่ยวบินต้องมีการแจ้งล่วงหน้าและ 5 ในการยกเลิกเที่ยวบินเลื่อนเที่ยวบินสายการบินนั้นต้องดูแลผู้โดยสารหากไม่สามารถบินภายในวันนั้นได้ก็ต้องมีการจัดหาที่พักอาหารชดเชยให้ทุกคนได้รับเงิน 1,200 บาทถือเป็นการคุ้มครองตามกฎของกพท.สำหรับการดำเนินงานของกพท.ทั้ง 5 ข้อและการตรวจสอบข้อมูลของสายการบินนกแอร์นั้นต้องแล้วเสร็จในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนกรณีสั่งการให้สายการบินนกแอร์ส่งข้อมูลรายละเอียดสรุปปัญหาที่เกิดขึ้นจากการยกเลิกเที่ยวบินเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะนี้ผู้บริหารสายการบินได้ส่งมาแล้วและอยู่ระหว่างการส่งต่อให้กพท.นั้นตรวจสอบเปรียบเทียบข้อมูลการร้องเรียนจากผู้โดยสารด้วย ส่วนแผนการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินผู้บริหารสายการบินนกแอร์ก็ยืนยันนะคะว่าจะส่งให้กระทรวงคมนาคมได้ภายใน 1 เดือน